วันนี้นะครับผมพาบังซัสนะครับจากเพจคาลิสโตไลนะฮะมาจากกรุงเทพนะฮะมาเขาเรียกว่างานแต่งของคนที่นี่ใช่แบบคนต่างจังหวัดนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาบังไปในงานดีกว่าไปดูบรรยากาศว่าแตกต่างจากกรุงเทพว่ายังไงนะครับโอเคมานี่สิ่งแรกที่บังเห็นคืออะไร
ครับ อ่า แบบบ้านๆครับ เออ เออ ไปดูกัน คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเฮ้ยบังต้องบังต้องมองบรรยากาศมองกับข้าวมองอะไรอย่างนี้
อ่ะฮะ
ทำไมไปมองคอนเสิร์ตก่อน
ไม่จังหวะผมเห็นไม่ได้ปกติคนเสิร์ฟจะเป็นผู้ชาย กรุงเทพเนี่ย แต่มาใต้ไม่เคยเห็น เฮ้ยทำไมเขาใช้ผู้หญิงเสิร์ฟ
อ๋อมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงผมจะบอกบังนะครับว่างานแต่งตรงนี้จะมีคนขายแบบยาวมากเลยนะมีขนมมีของเล่นด้วย
อ่ะ เออเออ อ่ะฮะ
นะฮะไม่เหมือนในกรุงเทพไม่มีอย่างงี้นะ
ไม่มีไม่มีเอานี่เหรอ
นี่บัง เคยกินปะ
ไม่เคย
เขาเรียกว่าขนมอะไรนะเบขนมลา
อ่า
ลาลา
โอ้ เป็นเหมือนกระสอบเลยนะ
มันทำมาจากอะไรเบ
อืม
แป้งกับน้ำตาลน้ำตาล
แป้งกับน้ำตาล
ผมนึกว่าใช้กระสอบ เหมือนกระสอบเลย
แผ่นหนึ่งกี่บาทเบ
โห
แผ่นสิบบาท
สิบบาท
ถูกนะ นี่ถูกนะเนี่ย
แล้วแล้วหนึ่งถุงนี้เท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบบาท
อ่างั้นเอาหนึ่งถุงเลย
โคตรถูกเลยอะ
มันอยากลองอะไรไหมบังนี่อะไรนะเบ
อันนี้กำลังไม่ดอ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 
กะละแม
กะละแม
แมนั่นได้บ้าง
รอดอรอดอ
ดอดอ
ถ้า อ๋อ นึกว่าทหารใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ดอดอนะดอดอ
จริงๆมีแบบนี่อีกนะเยอะๆเลยเนี่ย
อ่ะฮะ
อ่านี่นี่
ผมว่าเอาตรงนะ ผมไม่เคยเห็นนะงานแต่งมีมีของเล่นขายแบบนี้ กรุงเทพไม่มีนะ
จริง
คือแบบแทบจะไม่เห็นเลยก็ไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ
เนี่ย
ปกติแล้วถ้าเป็นของเล่นอาจจะเป็นงานสุเหร่าไปเลยอย่างที่บอกนะฮะ
อ๋อ
นี่ก็คืออีกหนึ่งบรรยากาศที่กรุงเทพเองมีให้เห็น
ครับ อืม
ก็ถือว่าสวยงามสวยงามตามตามตามวิถีของคนใต้
ใช่
เออ มันดูก็คลาสสิกดี
นี่บัง
อ่ะฮะ
อยากให้บังลองอ่ะ
เขาเรียกขนมอะไร
อาหารโบราณขนมจาก
ขนมจาก
นี่คือใบจากนะ
แล้วไหนยาเส้นอ่ะ
กินอย่าง
<laughs> นี่เดี๋ยวผมพาบังจากกรุงเทพมามาลองขนมแบบแถวๆนี้ดู
โอ้โห ได้ได้ได้อมหนุนขนมจาก
เดี๋ยวผม
โอ้โห
ผมอุดหนุนหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันครับเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทบังดูดิ
โอ้โคตรถูก ร้อนร้อน
ขนมโบราณ
ยี่สิบบาท
ราคายี่สิบบาทหุ้ยถูกมาก
อาหารใต้ครับ
เฮ้ยเฟี้ยวมากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นนะนี่คือครัวที่เขา
แกงก็ ตั้งไว้รอ
ออกอาหารที่ออกอาหาร
รอเสิร์ฟ
อ่า นี่ดูแกง
ดูแกงจริงเหรอบัง
ดูแกงฮะ ต่างจากกรุงเทพ
อ๋อ ตาบังไม่กระพริบเลยนะ
อ๋อ ผมดูตอนเขาเอาจานใส่ถาด
อ๋อนี่เขากำลังเคลียร์โต๊ะนะครับ
ครับ
นี่ทุกคนดูเนื้อนะครับแล้วก็มีแกงส้มก็วุ้นเส้นนี่เด็ดมากนะ
น้ำพริก น้ำพริกปลาทูป่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเนี่ยอาหารพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตทานก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรารีวิวขนมดีกว่าประเดี๋ยวนะ
เออ อ่ะ โอเค
โอเค
Two thousand years later.
ตอนนี้เรากลับมาที่พักแล้วนะเราจะให้บังได้ลองขนมที่ซื้อมาเมื่อกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเลยบังเอาอันนี้ก่อนก็ได้
อ่ะ เออ เอานี้ก่อนนะ
อันนี้เป็นขนมเขาเรียกว่าอะไรนะกระสอบ
ขนมกระสอบ ขนมอะไรลาลา
อ่าขนมลาเคบังแกะได้เลยเอ้ยเลยเอ้ยเลยเอ้ย
มา เรามากินกันนะฮะ
คน
เป็นไรคุณเป็นไร
คนกรุงเทพก็แกะกันอย่างนี้เหรอผมไม่เคยเห็นการแกะไม่ได้จริงผมแกะกันทานเลยบังลองลองดูอ่ะมันดึงแบบกึกกึกได้เลยบังไม่ใช่แบบนั้น
อื้อหือ
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน
แผ่นใหญ่มากนะครับ
พี่ใช่ผ้าคีริ้วไปเลย
ดูเผินๆนี่ใช่เลยนะเนี่ยเออเนี่ยแล้วก็ดึงมาประมาณนี้แล้วก็ทานแบบนี้จะอร่อยบางถ้าเราทำแบบเนี้ยมันจะบางหน่อยเมื่อกี้บางกัดแบบนั้นมันมันหนาต้องใช้แรงเยอะ
อืม อืม เมื่อกี้เชื่อว่าฟันหน้าผมแทบหลุด
ในไม่เชื่อต้องยิ้มให้กล้องดู
เฮ้ยอย่าเลย อืมมันออกแบบมันๆอ่ะอร่อยราคาไม่แพงเว้ยแล้วก็เยอะนะ
อืม
ยี่สิบบาทอ่ะคือมันดูเหมือนจะน้อยนะแต่แผ่นมันใหญ่อร่อยครับ
อันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นกะละแมอันนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือดอดอ
เอาดีๆถามจริงๆเลยกี่ดอ
เอ้ย สอง
สองดอ
ดอดอไง
เอาดอดอ
ใช่ดอดอเออมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นว่าเห็นว่านี่
เอาให้ดูก่อน
หล่อยิบหายเลย
มันเหมือนอะไรวะมันเหมือนอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะรสชาติมันแปลก
ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันคล้ายๆกับสังขยาไหมแต่แค่มันเป็นสีนี้
ๆมันก็คล้ายๆกันแต่มันมีความนุ่มมันมีความมันของตัวมันอ่ะลื่นๆอยู่ในปาก
อร่อยอร่อยอร่อยนะแต่ว่าผมอธิบายไม่ถูกอะว่ามันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเป็นไง
ที่กินมาหมดอ่ะแต่ละอย่างคืออร่อยมาก
ใช่ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ
โอ้ของใต้น่ากินเยอะฮะ
หมายถึงขนม
ขนมครับผม
หมายถึงสาวๆดิ
ไม่ใช่ขนม
ขนมนะโอเคโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ
ขนมฮะ ครับ